งานยายป้านั่นเจ๊ว่าไง
จริงๆก็ดีใจนะ ที่เขาโชว์ฝีมือตัวเอง แต่พอเห็นงานแล้ว ก็ต้องยอมรับเลยอะว่าเขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง
เจ๊ก็เก่ง หนูก็เก่ง ทีมของเราก็เก่งและทุกคนเนี่ยเต็มที่กับงานนี้มาก และหนูเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน มาชาร์จพลังให้ มั่นใจไว้
ขอบคุณนะ
ยินดีค่ะ เออเอาจริงหนูตื่นเต้น ดูดพลัง ทำได้อยู่แล้ว
ดาวห้าดวง
ฮะ <laughs> พูดอะไรนะ
ดาวห้าดวง
อ๋อ